สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำให้ได้เหมือนเป็ด Do everything we can สำหรับวันนี้ก็จะมาบอกประโยชน์ของไม้เสียบลูกชิ้นในงานไม้นะครับผม ลักษณะเด่นของไม้เสียบลูกชิ้นก็คือ มีความกลม แล้วก็มีขนาดให้เลือกอยู่หลายขนาด เท่าที่เห็นในท้องตลาด ที่สำคัญก็คือหาซื้อได้ง่ายนะครับผม วันนี้ผมก็เลยจะนำไม้เสียบลูกชิ้น มาใช้ประโยชน์ในงานไม้ของผมนะครับผม ปกติแล้วเวลาที่เราประกอบชิ้นงานนะครับผม เราก็จะใช้กาวนะครับผมในการ ประกอบชิ้นงานก็คือทากาวทำเดือยเจาะรู แล้วก็อัดด้วยแม่แรงอย่างนี้นะครับผม ซึ่งปกติแล้ว มันก็มีความแข็งแรงอยู่พอสมควรนะครับผม ก็คือ แข็งแรงอยู่ครับผม แต่เพื่อให้มันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เราก็จะเจาะรูนะครับผม แล้วก็ทำสลัก นะครับผม ก็โดยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยครับผมทำสลัก ปกติแล้วเราก็มีทางเลือกอื่นที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับ ข้อต่อไม้ของเรานะครับผม อย่างเช่นใช้สกรูในการขัน หรือไม่ก็ใช้ตะปูลมยิงนะครับผม ซึ่ง ข้อเสีย ของมันก็คือว่า เวลาเรา จะแต่งหรือจะใส่เก็บรายละเอียดหรือขัด บางครั้ง มันก็อาจจะติดที่ไอ้ตรงที่มันเป็นโลหะครับผม อาจจะทำให้ใบกบ หรือ เครื่องมือของเราเกิดความเสียหายได้ การใช้สลักไม้ จึงเป็นข้อดีครับผม อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับผมว่า ขนาดของไม้เสียบลูกชิ้นมีอยู่หลายขนาด เราก็เลือกมาใช้ให้เหมาะกับชิ้นงานของเรานะครับผม ซึ่งสำหรับตัวนี้ผมใช้ขนาดอยู่ประมาณสามมิลนะครับผม ก็น่าจะเพียงพอแล้วผมในการเพิ่มความแข็งแรง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มต้นทำกันนะครับผม ก่อนอื่นเราก็เลือกดอกสว่านครับผม ขนาดใกล้เคียงกันหรือเท่ากันครับผมเดี๋ยวนี้ผมเลือกดอกสว่านขนาดสามมิลลิเมตรนะครับผม จากนั้นก็เจาะดูรูแล้วผมตรงตำแหน่งที่เราต้องการจะทำสลักเพื่อยึด ชิ้นงานเราให้แข็งแรงนะครับผม จากนั้นก็นำไม้เสียบลูกชิ้นครับผมทากาว แล้วก็ ใส่ลงไปเลยครับผม ถ้าแน่นมากก็ใช้ค้อนตอกนะครับผม แต่นี่ขนาดพอดีก็ไม่แน่นมากครับผม จากนั้นก็ใช้เลื่อยตัดออกนะผมส่วนที่ยาวเกินไป อีกรูนึงนะผม ทากาวแล้วก็ แยงลงไปนะผม จากนั้นรอให้กาวแห้งแล้วก็ค่อยขัดแต่งทำความเรียบร้อยอีกทีนึงครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นเพิ่มความแข็งแรงให้กับชิ้นงานของเราได้